สวัสดีครับวันนี้พา น้องไอเดียมา เที่ยวงานวัดนะครับ งานวัดพะเนียงแตก จังหวัดนครปฐมนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปในงานนะครับดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ มีโรงภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปหน้าวัดนะครับ ทางหน้าวัด เดี๋ยวเราก็จะไป เข้าพิธี สวดพานยักษ์ใหญ่กัน นี่บรรยากาศหน้าวัดนะครับ แต่ น้องเดียกับพ่อจะเดินมาทางข้างวัด เรามาทาง ข้างวัดนะครับ นี่หน้าวัด คนเยอะมากเลยนะครับคืนนี้เป็นคืนที่2แล้วนะครับ รถ ห้ามผ่าน ไปแล้วคันหนึ่ง ผ่านไปแล้ว1คัน โอ้ของกินเพียบเลยนะครับ มีแต่ของกินทั้งซ้ายทั้งขวา น้องแยกินข้าวมาแล้ว ไม่น่าจะอิ่มแล้วล่ะอิ่มแล้ว จบร้านค้า สองฝั่งซ้ายขวา ตอนนี้ เดินมาหน้าประตูวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณทุ่ม 2 ทุ่มก็เดี๋ยวจะเข้าไปพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่กัน ทีนี้บรรยากาศหน้าประตูวัดเอาภาพมาฝากนะครับ เอาภาพมาฝากใครที่ไม่ได้มาก็ ดูนะครับ วัดพะเนียงแตกนะครับวัดพะเนียงแตก นี่ทางด้านหน้าของวัดนะครับ ของกินเยอะนะครับ น้องไอเดีย บ๊ายบายครับลูก
ถ่ายภาพนู่นเลยไปนู่นเลย